สวัสดีครับ เจอกันกับครัวพ่ออันปันอีกแล้วครับมื้อนี้จะพามาเฮ็ดหมกปลาสวายครับหมกปลาสวายแซ่บๆครับ มาเริ่มทำกันเลยครับ นี่ครับนี่ก็สิมีปลาสวายครับปลาสวายที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับนี่ เครื่องจะมีพริกครับ มีหอมแดง มีตะไคร้มีผักบัว มีผักอีตูครับเนี่ยครับ เครื่องอะไรครับมาครับตำพริกแล้วครับ ตำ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 ละเอียดแล้วใส่ตะไคร้ลงไปครับ ใส่ตะไคร้ลงไป
ใส่ตะไคร้ลงไปแล้วก็ตำตำครับตำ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 ให้ละเอียดละเอียดละเอียดอย่างไรให้ดีครับใส่หอมลงไป หอมแดง หอมแดงหอมบัวใส่ลงไปตำให้ละเอียดให้เข้ากันครับ นี่ผมใส่เกลือไปแล้วนะครับ นี่เกลือผม ใส่ไปแล้วใส่แล้วก็ตำให้มันจังละเอียดตำไง ครับมาปรุงครับ ปรุงใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยชูรสครับใส่มักหลายมักน้อยแล้วแต่มักครับ อันนี้น้ำปลาแดกครับน้ำปลาแดกผมจะไม่ใส่น้ำปลานะเพราะว่าผมใส่เกลือลงไปตอนตำพริกแล้วครับ ไม่ครับใบแมงลักครับเอาคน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 ให้เข้ากันครับ คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันเลย เติมน้ำนิดหน่อยครับ เติมน้ำนิดหน่อย สาขันยังเนาะบาดนี้ อ่ะครับปึ๊บปิดฝาหม้อครับบาดนี้ ติดแก๊สไฟแห้งๆก่อนนะครับบาดเขายังผ่อนไฟค่อยๆตอนแรกก็ไฟแห้งๆก่อน มาครับ หม้อเดือดแล้วหอมขนาดเลยครับ มาใส่พริกลงไป ปึ๊บไปยังไงแล้ว ปิดแก๊สครับบาดสุกแล้วสุกแล้วมามาเบิงมาเบิงครับมาเบิง โอ้หอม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 มากๆเลยครับหอมมาครับมาตักมา เดี๋ยวเราตักตักใส่จานครับตักใส่จานตักใส่จาน ตักใส่จานแต่จะ เอาเอาน้ำไว้จักหน่อยนะครับน้ำไว้จักหน่อยน้ำไว้จำแต่อย่าอย่าอย่าให้มันแห้งมากนัก น้ำไว้น้ำจักหน่อยไว้จำ หรือไผมัก น้ำลายก็เอาไว้น้ำลายเลยครับแต่ผมพอปันมักน้ำหน่อยๆครับ มันจังเครื่องมันจังเข้มข้นครับมานี่ครับนี่ครับ เอาลงไปครับ กลิ่นหอมมากๆแล้วครับ หอม หมกหม้อปลาสวายครับ หอมมากๆเลยครับ นี่ครับนี่แหละน้ำน้ำน้ำครับน้ำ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 ไว้จำจังน้อยไทยเอาใส่จำไว้จำจังน้อยครับ นี่ครับแล้วแล้วครับเป็นตะกินบ่ครับมึงเนี่ยเป็นหน้า คำเขาห่อนๆครับข้าวเหนียวห่อนๆเอาคำเป็นไงข้าวเหนียวห่อนๆมาครับกินข้าวนำกันครับบาดนี้